การเช็คว่าล้อรถตรงหรือไม่ตรงเนี่ยมันมีวิธีการเช็คอยู่3อย่าง อย่างที่1หมุนพวงมาลัยสุดไปด้านใดได้หนึ่งเอาหมุนเลยหมุนซ้ายสุด ซ้ายจะนั้นขวา ซ้ายหมุนให้สุดเลย สุดโดยที่เราไม่ต้องไปมองตรงนี้นะอย่ามองนะเพราะรถบางรุ่นไม่มีตรงนี้ <laughs> ไม่มีว่าล้อตรงไม่ตรงหมุนสุดยาง เอาเวลาคืนกลับต้องให้โลโก้หงายขึ้นมา2ครั้งเอาคืนนับด้วย นับ นี่ ล้อตรงแล้ว หมุนขวาสุด สุดเลยตอนที่หมุนไม่ต้องไปนับ สุดสุดเลยจนตึงมือสุดยางคืนกลับ นับด้วย หนึ่งนับ นี่ล้อตรงแล้ว วิธีที่2ชะโงกศีรษะออกไปโอเคหมุนซ้ายไปหนึ่งรอบหนึ่งรอบนะ อันนี้คือหนึ่งรอบ นี่คือพวงมาลัยตรงแต่ล้อรถอาจจะไม่ตรงเพราะนั้นวิธีสองชะโงกศีรษะออกมาดู เห็นไหมชะโงกดูชะโงกดู นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องล้อตรงไหม
ไม่ตรงค่ะ
หน้า ด้านบนของล้อบิดเข้าใช่ไหมแสดงว่าล้อรถเอียงไหนอยู่
ค่ะ เอียงซ้าย
หมุนกลับหมุนกลับ ชะโงกดูใหม่ ไม่บิดแล้วใช่ไหมเพราะถ้าล้อตรงเนี่ย
ค่ะ
ล้อรถเนี่ยจะอยู่ทรงเดียวกับตัวถังรถใช่ไหม หมุนขวาไปหนึ่งรอบ บางคนพวงมาลัยจบแบบนี้ คิดว่าล้อตรงแล้วพอปล่อยรถปุ๊บ รถเอียงขวาเลยเพราะถ้าเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกล้อไม่ได้ตรงเสมอไปใช่ไหมวิธีที่สองชะโงกมาดู ด้านบนของล้อบิดออกใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าล้อเอียงทางด้าน
ขวา
คืน นี่คือวิธีที่2เช็คดูได้ล้อตรงแล้ว วิธีที่3เราต้องขยับรถโอเคนะเท้าขวาเหยียบเบรก ห้ามใช้คันเร่งนะรถเบรกมือลง ดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มถูกต้องหมุนซ้ายไปหนึ่งรอบ ซ้าย วิธีที่3เราต้องขยับรถ ตามมองข้างหน้า ตอนนี้พวงมาลัยตรงใช่ไหม บางคนนึกว่าล้อตรงปล่อยเบรกช้าๆดูหน้ารถเอียงไปด้านไหนปล่อยเบรกช้าๆพอหยุดมองออกไหม หน้ารถเอียงด้าน ถูกต้องคืนด้าน คืนครับ แล้วก็ปล่อยเบรกให้รถไหลช้าๆล้อตรงแล้วโอเคหยุดนะหมุนขวา ตอนแรกเราจบแบบนี้ใช่ไหม ซึ่ง เราคิดว่าล้อตรงปล่อยรถไหลมองหน้ารถ มองออกไหม หน้ารถไปด้านไหน ต้องคืนกลับด้าน ซ้ายปล่อยรถไหล ล้อตรงยัง ตรงแล้วนะโอเคคราวนี้เข้าเกียร์ขอโทษทีตอนนี้หมุนซ้ายไปหนึ่งรอบก่อน แล้วเข้าเกียร์ถอยหลัง มองกระจกมองข้างด้านซ้าย ปล่อยเบรกครับ พอท้ายรถเอียงด้าน แสดงว่าล้อไปด้าน ล้อไปด้านซ้ายต้องหมุนด้าน ขวา พอรถไหลช้าๆ พอนี่รถไหลตรงๆแล้ว คราวนี้หมุนขวา หยุดรถหมุนขวาไปหนึ่งรอบ ซึ่งตอนแรกคิดว่าล้อตรงนะปล่อยรถไหลแล้วมองกระจกขวา ท้ายรถเอียงด้าน คืนกลับด้าน ถูกต้องคือปล่อยรถไหล นี่คือวิธีทั้งหมด 3 วิธีด้วยกัน ว่าเช็คล้อตรงหรือไม่ตรง โอเคนะ